สบายดีทุกคน TooktaNoiz วันนี้เราก็จะออกไปกินข้าวนอกบ้านเนาะถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ไปถ่ายนอกบ้าน วันนี้ก็จะไปกินอาหารญี่ปุ่นกับเสด็จเอื้อยเนาะเสด็จเอื้อยก็กำลังขับรถอยู่นั่งอยู่ข้างๆเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเทื่อหนึ่งตอนอยู่ห้านเด้อทุกคน ตอนนี้เรากำลังเอ่อย่างไปห้างเนาะทุกคนจอดรถแล้วกำลังย่างไปกับเสด็จเอื้อยใส่มา
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้าง
หน้าร่อนขนาด คิ้วก็บ่มี
<laughs> พวกผมพันในหัวอยู่หัวยองปันพีเออเดี๋ยวเราไปเจอกันนะจ้าอยู่ห้าง
แซ่บ <laughs> ยำปลาหมึกนี่รสชาติถูกใจ มักอิหยังเผ็ดๆส้มๆ
My turn นี่ นี่คือหนวดปลาหมึกนะจ๊ะ อืม งอง แซ่บอันนี้คือนั่นเลยเนาะน้ำจิ้มซีfood นะ อืม อุบาย This is แมงกะพรุน
กลับเลยจ้า มาละ นี่มันแมงกะพรุน อืม แซ่บหนึบหนึบเหนียวเหนียวสมสมนิดนิดเผ็ดเผ็ดแซ่บ
อืมมันแบบรสชาติแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบแบบหนึบหนึบเผ็ดเผ็ด อืม อืม
ข้าวหน้าปลาไหล มีอะโวคาโด ไข่กุ้ง นี่ของโปรดเลย
คือ
ขิงดอง จ้ำลงไป อือหือ เด็ด ใส่ลงไปเลย อุ้ย <laughs> โอเค อืม อืม วาซาบิขึ้นดังเลย
มันจะคือนะ
ซอสโชยุกะสุดยอด
มันบอกคือจากบอลเองเลย
คล้ายๆ <laughs> แต่ว่าแซ่บเนื้อปลาหวาน สุดยอด โอเค
อืมถึงกับขี้มูกย้อย
นี่เลย ข้าวหน้ายำสาหร่าย ช่วยไปอีก มีแต่ของหมักทั้งนั้น คำใหญ่
งับ อื
อื้อหือ
ม
อร่อย ออกมา โอเค แซ่บมาต่อไป
เราจะกินโฮตาเตะอ่า เข่าชิแตกมาเนี่ยว้าโฮตาเตะนะจ๊ะอิตาดากิมัส อืม อืม มันนุ่มๆทำให้เขาเนื้อมันจะคาวแต่มันบ่คาว หอย so good อืม
หอม นุ่ม หอยนุ่มๆเหนียวๆหนึบๆ
ต่อมาเป็นปลาไหล อืม ซอสทาปลาไหล สุดยอดหวานหวาน
อันนี้มีอย่างก่อนนะ กะแซลมอน
แซลมอน
ตัวนี้เป็นไข่กุ้ง
อ๋อนี่ไข่กุ้ง
มี ไข่ปลาแซลมอน ตัวทางกลางแซลมอนเบิร์น
อ๋อ มาเดี๋ยวจะมากินตูไข่กุ้ง อุ้ย กินแบบบ่จุ้มอย่างเลยเด้อ
อืม
อืม
เป็นอะไรเบิ่งหน้าฟินขนาด
อืม
อืม อือหือ ฟินไหมจ๊ะ
แซลมอนนุ่มๆ
ไข่ปลาแซลมอนมันแตกบึ๊บปึ๊บปึ๊บในปาก
อ่าโฟกัสโฟกัสโอ้โห so good อืม
เป็นยังไง
คือซอสเขาเจ้าเฮ็ดเองมันมันหวาน
ปลาสด
อืมซอสก็เป็นแบบหวานๆนุ่มๆกับปากอะ อร่อยรสชาติมันอ่อนโยนจังได๋บุ แมงกะพรุน อืม
เป็นแนวใดไปกิน หลังจากกินมา
รู้สึกว่าแซ่บและคุ้มค่าราคาก็บ่สูงปานใดเนาะ
แม่น ถึงจะเป็นร้านน้อยๆเนาะแต่ว่าแซ่บ
อืม
ร้านน่ะอยู่น้ำพุ อยู่หลังโรงแรมไอบิด ย่างเข้าไปในห้อง ในซอย
<laughs> เป็นไผไผก็ต้องฮู้ร้านนี้เป็นร้านน้อยแต่ว่าคนแน่นอ่าสิ่งที่มาที่สุดมื้อนี้แม่นหยัง
อืม ตัวอันจานหนึ่งมันมีสามคำน่ะ
อืม
มีแซลมอนสามคำ
อืมๆ
โอ้ย ตัวนั้นแซ่บ แซลมอนสด เนื้อนุ่มหวาน กินกับขิงดอง ฟิน แต่ที่บ่ฟินตอนนี้ก็แม่นกินแล้ว แล้วรู้สึกว่าหน้าเบ่ง
อืม <chuckles>
และที่สำคัญมาแบบบ่ได้นัดหมายก็คือ ถ้ารู้ว่าจะได้นัดหมายจะมา มาถ่ายคลิปนี้จะต้องมีคิว
อืม
มีคิ้ว มีอายแชโดว์ต้องปัดแก้ม ผมต้องงามกว่านี้บ่แม่นทรงผมคุณป้าจังซี่
แต่สิ่งที่เขามักที่สุดแม่นยำปลาหมึก
เออ โอ้ยลืมยำปลาหมึกแม่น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 ยำปลาหมึกนี่
อืม
โอ้ย
แซ่บ
รสเด็ดเลย แล้วก็ยำแมงกะพรุน
ยำแมงกะพรุนเบิ่งคือสิบ่เผ็ดแต่แบบเผ็ด
อืม
เป็นรสชาติคือแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นที่มันจะมีเป็นกลิ่นโซยุ
แม่นนะรสชาติญี่ปุ่นเลย
แต่มันเผ็ด
แม่น
แล้วส่วนหอยกะ
โอ้ยหอยน่ะ
นุ่
นุ่มแบบหนึบ
ม อืม แบบกินเข้าไปแล้วละลายเลยจ้า
ๆอืม แล้วก็หากินได้บ่ยากเลยทุกเมนูที่กินมาเนาะแบบว่ามีทั่วไปเลย
Yes แม่น
ร้านใดก็มีแต่ว่าก็กินมาหลายร้านอยู่แต่ว่าร้านนี้แซ่บ
ก็จบกันไปแล้วเนาะทุกคนสำหรับการมากินให้เบิง
กินให้เบิ่ง
สำหรับผู้ใดที่มักก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเด้อ ไปเลยเด้อทุกคน
อืม
บ๊ายบายจ้า
บาย
ว้า